สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ฟังเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand สวัสดีครับคุณแมวสาวครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมาแก่คุณดนัยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทาง
ครับ
Spring News ช่อง สิบเก้า ค่ะ คุณฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า นะคะ เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารค่ะ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับเป็นอีกวันที่อยากจะบอกกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่าหายใจลึกๆหายใจเข้าไว้
มีอะไรเนี่ย มีอะไรนักหนาเนี่ย
หายใจลึกๆหายใจเข้าไว้
มีอะไร ค่ะ
ขณะนี้ มันเกิดแผ่นดินไหว
อืม ที่ไหนคะ
ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล
ว่าแล้วเชียว <laughs> ไม่ได้แผ่นดินไหวจริง แผ่นดินไหว
ทางการเมือง
เสมือน <laughs> แผ่นดินไหวทางการเมือง
แผ่นดินไหวทางการเมือง
อืม
สำคัญที่สุดณขณะนี้อยู่ในห้วงเวลาที่เกิด after shock
ค่ะ
กำลังจะบอกว่า ธรรมชาติของ after shock มันจะมีจำนวนครั้งที่เยอะมาก
ใช่
แผ่นดินไหวอาจจะหนึ่งครั้งแต่ after shock อาจจะมีเป็นพันครั้ง
มันนับไม่ได้ แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นทีทีทีแต่ความรุนแรงอาจจะน้อยกว่า แต่มันก็กระเพื่อมอะ มีแรงกระเพื่อมอะ
ความรุนแรงโดยหลักการโดยเทคนิคโดยทฤษฎีมันต้อง
น้อยกว่า
น้อยกว่าแผ่นดินไหวแต่ด้วยความที่มันมีจำนวนครั้งที่เยอะๆเยอะๆเขย่าแล้วเขย่าอีกเขย่าแล้วเขย่าอีก
อืม ความถี่สูงด้วยในการเขย่า
เอาเอาเอา อย่างนี้ครับ ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมอยากให้ พี่น้องทั้งแผ่นดิน ร่วมกันฟังชัดๆอีกทีสี่คำถามของลุงตู่
จำกันได้ใช่ไหม
จากนั้น จากนั้น ก่อนจากนั้นไปฟังกันอีกทีก่อนดีกว่าไหม
เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ไปฟังนายกลุงตู่พูดอย่างไร
ช้าๆชัดๆนะช้าๆชัดๆอีกทีครับ
เชิญค่ะ
พี่น้องชนที่รักทุกท่านครับรัฐบาลและคอสชยืนยันว่าการเป็นประชาธิปไตยของไทยนั้นจะต้องไม่เป็นประชาธิปไตยที่ล้มเหลว จะต้องเป็นประชาธิปไตยที่มีรัฐบาลซึ่งยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลนำพาให้ชาติมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนภายใต้ศาสตร์พระราชาให้ได้โดยผมอยากฝากประเด็นคำถามไว้สี่ข้อนะครับเพื่อรับทราบความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนและนำมาพิจารณาแนวทางการทำงานต่อไปก็คือหนึ่งท่านคิดว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลหรือไม่สองหากไม่ได้จะทำอย่างไรสามการเลือกตั้งเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของประชาธิปไตย แต่การเลือกตั้งอย่างเดียวที่ไม่คำนึงถึงอนาคตของประเทศและเรื่องอื่นๆเช่นประเทศชาติจะมียุทธศาสตร์มีการปฏิรูปหรือไม่นั้นเป็นความคิดที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องและสี่ท่านคิดว่ากลุ่มนักการเมืองที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในทุกกรณีควรจะมีโอกาสเข้ามาสู่การเลือกตั้งอีกหรือไม่ หากเข้ามาได้อีกเกิดปัญหาซ้ำอีกแล้วจะให้ใครแก้ไขแก้ไขด้วยวิธีอะไรนะครับก็ขอให้ส่งคำตอบและความคิดเห็นมาทางศูนย์ดำรงธรรมในทุกจังหวัดนะครับแล้วให้กระทรวงมหาดไทยรวบรวมส่งมาผมยินดีรับฟังนะครับ
เอาละครับช้าๆชัดๆ
สี่คำถามจากนายกลุงตู่ช่วยกันตอบด้วยนะคะ คุณดนัยอย่าลืมตอบนะคะ
ช่วยกันตอบ ช่วยกันตอบ
ช่วยกันตอบด้วยนะคะ
ตอบในใจได้ไหม
ไม่ได้ลุงตู่จะรู้ได้ยังไงล่ะว่าคิดอะไรต้องตอบเขียนออกมาโซเชียลมีเดียก็ได้
ครับ
Facebook ก็ได้
ครับ ทีนี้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 อย่างนี้ครับ เมื่อวาน นักข่าว พยายามล้อมหน้าล้อมหลังพยายามที่จะถามลุงตู่
อืม
ลุง ลุงจะเอาผล จากสี่คำถามไปทำอะไร
เออ
ได้คำตอบ ในสี่คำถามจากประชาชนแล้วจะเอาไปประมวลผลเพื่อนำไปสู่การทำอะไร
เอออยากรู้ไง
พยายามจะซักตรงนี้
เออขั้นตอนวิธีการรายละเอียดจะเปิดให้ตอบถึงเมื่อไรยังไง
จะเอาไปทำไม แต่ที่สำคัญที่สุดคำถามที่ทำให้เกิด อากัปกิริยาหรืออาการหรือภาษากายที่รุนแรงก็คือ จะเอาผล จากการถามประชาชนสี่ข้อไปทำอะไร
นี่แหละ
เพราะก่อนหน้านี้นั้นมีคนดักคอมาโดยตลอดเอ๊ะสร้างเงื่อนไขเลื่อนเลือกตั้งหรือไม่อะไรอย่างไรประมาณนั้นน่ะนะครับ
อยากอยู่ต่อตายาวหรือเปล่าเลยมีตั้งสี่คำถามนี้มา เพื่อความชอบธรรม
ดังนั้น ดังนั้น
ดังดังนั้นไปฟังกันนะคะเมื่อวานนี้พูดอะไรยังไงกับเรื่องนี้อีกครั้งค่ะ
งั้นถามการเมืองเลยนิดเดียว
นั่นแหละมันกลับมาที่นี่แหละ
สี่คำถามที่ถามไปวันนี้เนี่ยนักการเมืองออกมาตอบแบบนี้เนี่ยท่านนายก
ก็เรื่องของเขาที่ผมไม่ได้ถามเขาผมถามประชาชนผมไม่ถามนักการเมือง
หมาย
ประชาชนเข้าใจประชาชนไหม
เข้าใจแต่นักการเมืองเขาก็อ้างว่าเขาก็คือประชาชนเหมือนกัน
อ่า ก็ผมไม่ได้ฟังนักการเมืองผมไม่ใช่นักการเมืองผมไม่ฟังเขา
แล้วรู้สึกยังไงกับการ
ไม่รู้สึก
ถามคำถามไปแล้วถูกถามกลับอะค่ะ
ผมไม่สนใจ คุณไปสนใจเขาทำไมเล่าผมถามประชาชนโน่น เขาจะตอบมาเยอะแยะไปหมดไปถามประชาชนโน่น เพราะไม่ใช่เรื่องของผม โน่นไปถามเขากลับมาวันหน้าเขาทำยังไงโน่นไปถามเขาโน่น ถามแต่ที่มาโจมตีผมถามทุกวันทุกวันถามอย่างเงี้ยผมก็ถามกลับไปบ้างก็แค่นั้นเอง ว่าไง ทำอะไรอ่ะ ทำงานของผมไงให้มันดีที่สุดไงว่าเขาต้องการอะไร แล้วผมก็จะแก้ที่ผมถามไปนะแบบผมกำลังทำแบบนั้นอยู่อ่ะ เออเราไปสร้างเข้าใจเขาสิ ทำไมมันแปลไทยเป็นไทยไม่ได้เหรอ อันนี้มันซับซ้อนมากเลยหรือไง อยู่ได้ยังไง อยู่ได้ยังไงถามก่อนเด้ ถ้าจะอยู่ต่อผมจะถามว่าจะเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งผมถามหรือเปล่า ถามหรือเปล่า ผมถามหรือเปล่า อ่ะก็จะไปตีความอย่างอ้อมยังไง อ่ะก็ไปถามวันหน้าแก้ไขโน่นไปเรียกใครมาปฏิวัติอีกสิ ผมถามอย่างนั้นแล้วพอทหารเข้ามาทำคุณก็ด่าเขาอีก แล้วคุณจะเอาอะไร พอยัง
ไม่รู้อยากจะตอบอะไรก็ตอบมาเถอะ ไม่มี ไม่สรุป ไม่รู้ ตอบมาดิเขายังไม่ตอบเลยนะ ต่อมาผมจะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงสิ่งที่ผมบอกไม่ใช่บอกว่าเพื่อผมจะมาทำนะผมไม่บอกไอ้รัฐบาลน้ำทำ ทำให้เกิดเหตุแบบนั้นน่ะไปทำมาดิถามเขาหน่อยว่าหน้าเธอจะเธอถามนะถ้าฉันไม่อยู่เธอถามเขาด้วยนะ เออแล้วถ้ามันไม่ตอบให้ชัดเจนนะฉันจะไล่เธอ ไล่ถามเธอไง ที่แต่ก่อนไม่เห็นเธอไล่ถามเขาแบบนี้เลย ถามหรือเปล่า เออโตถามแล้วทำไมมีเรื่องอ่ะ ทำไมมีเรื่องทำไมมีความขัดแย้งทำไมมีการใช้ระเบิดอาวุธสงครามทำไม เธอก็รู้เธอไม่ต้องมาถามฉันหรอก เธอก็อยู่ทุกรัฐบาลอยู่แล้วอย่ามาถามหาเหตุแบบนี้ นี่อธิบายดีๆนะเนี่ยไอ้รวยใช่ไหม ฉันก็เป็นฉันน่ะทำไม สงบเสงี่ยมเตรียมตัวมาหลายอาทิตย์แล้ว แล้ววันนี้ก็จะเลิกพูดไปอีกสองสามอาทิตย์แล้วอย่าคิดถึงก็แล้วกัน ขอบคุณสวัสดีครับ
จะเลิกพูดไปอีกสองสามอาทิตย์
สื่ออย่ามาคิดถึงละกัน อย่ามาคิดถึงนะ อย่ามาคิดถึงนะ โอ้โห วันนี้ตอบคำถาม
ไอ้ความคิดถึงนี่มันห้ามกันได้ด้วยเหรอ ก็คนมันรัก
อืม
ก็รักลุงตู่อ่ะ
อยากจะคิดถึง
จะห้ามความคิดถึงได้อย่างไร
อืม
โอ้โหลิเกจัง <laughs> พูดอย่างนี้ผมอยากจะเอาคลิป สาวสวยคนหนึ่งเพ้อลำพันอยู่หน้าจอทีวี อยากแต่งงานกับเขา
ใครอ่ะ
เขาที่อยู่ในจอทีวีไง
อืม
เห็นคลิปนี้หรือยัง
อืม
เอาเอาเอาพอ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 เรื่องของเรื่องนะครับนักข่าวก็พยายามจะถามนะครับที่ท่านนายก
อ่ะ
ถามประชาชนสี่ข้อ รู้สึกอย่างไรที่
นักการเมือง
กำลังถูกนักการเมืองถามกลับ
ถามกลับ
จะเอาผลจากการถามประชาชนไปทำอะไรไปทำอย่างไร
อืม ค่ะ
จะนำไปสู่อะไรประมาณนั้นนะครับ
อืมก็อยากรู้รายละเอียดไง เมื่อตั้งสี่คำถามมาแล้ว
มันก็เป็นธรรมชาติมันก็เป็นธรรมชาติได้คำตอบแล้วนายกจะเอาคำตอบที่ได้รับจากประชาชนไปสังเคราะห์เพื่อนำไปสู่อะไร
ใช่ ไปทำอะไรต่อ
เขาก็อยากจะถาม
อืม
ถ้ามีโอกาสได้กราบท่านนายกผมก็คงจะถามอย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่ต้องถาม
มันเป็นธรรมชาตินะ
เป็นคำถามที่ต้องถามเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันจะไปสู่อะไรในอนาคต
อืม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  เอาละครับ มีคนตอบ มีคนยกมือตอบคำถามท่านนายกคนแรกเลย
ค่ะ
เป็นนักธุรกิจ
อืม สาวสวย
ในแวดวงตลาดหุ้นเขาเรียกเธอว่าเจ๊ตู่
ค่ะ ตู่เหมือนกัน
เจ๊ตู่ ตอบสี่คำถามลุงตู่
ค่ะ
ตอบอย่างไรตอบอย่างไรตอบอย่างไร
อืม
ผมขีดเส้นใต้นิดนึงเจ๊ตู่คนนี้ เป็นคนดังตลาดหุ้น
ค่ะ
มีตำแหน่งแห่งหนที่เป็นทางการ
อืม
ครั้งหนึ่ง น่าจะเคยร่วมเป่านกหวีดด้วย
กปปส
เป็นนกหวีดระดับนกหวีดทองคำด้วยนะไม่ใช่นกหวีดธรรมดานะนกหวีดมันก็มีหลายระดับ
แสดง นี่อยู่แถวหน้าสิ
ระดับของเจ๊ตู่เนี่ยระดับนกหวีดทองคำ
ค่ะ
ชัดเจนนะ
ชัดเจนมาก
เธอชื่อ
คุณ
วรวรรณ ธาราภูมิ สวมหมวกประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทย
ค่ะ
และยังเป็นหนึ่งในคณะกรรมการพัฒนาตลาดทุนของกระทรวงการคลัง เอาละครับ ไปฟังคำตอบจาก เจ๊ตู่นิดหนึ่งเจ๊ตู่ตลาดหุ้น
ค่ะ
ขายใหญ่ตลาดหุ้นตอบสี่คำถามลุงตู่อย่างไรเอาละครับเริ่มจากคำตอบเลยนะ
อืม เอาคำตอบหรือคำถามก่อนอืม
อ่านมันทั้งดุ้นเลย
อ่ะคำถามแรก
เจ๊ตู่วรวรรณธาราภูมิ ตอบคำถามลุงตู่ใน Facebook ของเจ๊ตู่เอง
ใช่ค่ะ
ข้อความเป็นดังนี้ครับตอบคำถามสี่ข้อของลุงตู่หนึ่งท่านคิดว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลหรือไม่
อืม ตอบ
เจ๊ตู่ตอบ
จะเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งเราก็มีโอกาสที่จะได้รัฐบาลที่อ่อนด้อยเรื่องธรรมาภิบาลอยู่ดีมันจึงไม่ได้อยู่ที่จะเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้ง
สองหากไม่ได้หมายถึงรัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลนะฮะ
ค่ะ
หากไม่ได้จะทำอย่างไรเจ๊ตู่ตอบ
หากจะอยู่ต่อรัฐบาลนี้ก็ต้องพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นชัดขึ้นกว่าเดิมมากๆในการมีธรรมาภิบาลไม่เลือกปฏิบัติ
นี่คือคำตอบจาก ระดับนกหวีดทองคำนะ <laughs> แต่หวังว่าเรา
นี่อ่านทุกคำเลยนะ
เราเราคง intro ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
นกหวีดทองคำ
อืม
ใช่ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ค่ะ
อย่าหน้าสิครับเดี๋ยวผมก็หน้าแตก
<laughs> ทีมงานช่วยเช็คมาให้แล้วค่ะน่าจะใช่ค่ะ
นกหวีดทองคำจริงๆใช่ไหมครับเอาละครับ
ค่ะ คำถามที่สาม
สามการเลือกตั้งเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของประชาธิปไตย แต่การเลือกตั้งอย่างเดียวที่ไม่คำนึงถึงอนาคตของประเทศและเรื่องอื่นๆเช่นประเทศชาติจะมียุทธศาสตร์และการปฏิรูปหรือไม่นั้นถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเจ๊ตู่ตอบ
คำตอบนะคะ หากจะอยู่ต่อรัฐบาลนี้ก็ต้องพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นชัดๆว่ามีการปฏิรูปด้านสำคัญที่ประชาชนต้องการอย่างแท้จริงและให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้และเรื่องที่ต้องปฏิรูปมากที่สุดคือระบบราชการที่ไร้ประสิทธิภาพซึ่งต้องไม่ใช่ปฏิรูปด้วยการเพิ่มเงินค่าราชการอย่างที่ทำอยู่ วงเล็บไม่ได้ห้ามถ้าเรารวยพอและค่าราชการนั้นพอสมควรได้นั้นสมควรได้จริงๆวงเล็บปิด และต้องเลิกทำให้ระบบราชการใหญ่ขึ้นแต่ด้อยประสิทธิผลอย่างที่เห็นที่สำคัญคือ คนส่วนล่างและคนส่วนกลางกำลังลำบากทางเศรษฐกิจจากความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและประชากร เมื่อท่านทุ่มเททรัพยากรไปกับการทำโครงสร้างพื้นฐานที่จะส่งผลดีได้ในระยะยาว การดูแลคนที่ได้รับผลกระทบในระยะสั้นก็ต้องทำแต่เมื่อท่านให้ทรัพยากรส่วนกลางไปที่ระบบราชการมากๆแล้วเราจะเหลือเงินเท่าไหร่ไปช่วยคนที่ลำบากท่านถึงต้องหาทางขึ้นภาษีเก็บภาษีซึ่งผู้ได้รับผลกระทบก็คงไม่พอใจตรงนี้ต้องจัดการให้ดี
ย้ำนะครับนี่ก็คือ คำตอบจาก
เจ๊ตู่
เจ๊ตู่
คุณวรวรรณธาราภูมิค่ะ
ประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทย
ค่ะ
จากมุมของนักธุรกิจ
ใช่ค่ะ
ที่เคยร่วมเป่านกหวีด
อันนี้จากความรู้สึกเลยนะอ่านคำตอบแล้วรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกจริงๆค่ะ
จากความรู้สึก สี่ท่านคิดว่ากลุ่มนักการเมืองที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในทุกกรณีควรจะมีโอกาสเข้าสู่การเลือกตั้งอีกหรือไม่หากเข้ามาได้อีกเกิดปัญหาอีกแล้วจะให้ใครแก้ไขและแก้ไขด้วยวิธีอะไรเจ๊ตู่ตอบ
ไม่ว่าจะนักการเมืองข้าราชการหรือนักธุรกิจที่มีพฤติกรรมเลวร้ายต่างไม่ควรเข้ามาเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการทั้งนั้นใครเข้าข่ายผิดกฎหมายก็ต้องจัดการโดยเด็ดขาดไม่ปล่อยให้หนีออกนอกประเทศแบบที่ผ่านๆมาแล้วยังมีต่อท้ายสี่คำถามนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอผมผมขอแก้แทนลุงตู่นิดหนึ่ง
ทำไมคะ
ไม่มีใครปล่อยให้หนีออกนอกประเทศหรอก
เขาหนีไปเอง
เขาอาศัยทีเผลอหนี
อืม
และหนีไปก่อนหน้าที่ลุงตู่จะเข้ามารับผิดชอบประเทศ
อืม
เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะขอบคุณนะคะตอบแทนนายกลุงตู่นะ
เข้าใจนะ ครับ
อ่ะมีต่อท้ายอีกนะตอบสี่คำถามแล้วยังมีต่อท้ายด้วยนะคะยิงตรงไปที่รัฐบาลเลยตอบตรงเป้าแล้วไม่เว่นเวอร์และเหนือสิ่งอื่นใดคือสามปีที่ท่านอยู่น่าจะทำให้หมดคำถามที่ท่านถามมาได้แล้วนะคะทำได้ก็อยู่ต่อทำไม่ได้อย่าอยู่เลยค่ะ
มีต่อท้ายย่อหน้าสุดท้าย
ลงชื่อ
ลงชื่อ
วรวรรณธาราภูมิ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
คนลุก เจ๊ตู่ใจถึง
อืม
จริงๆ
ตรงประเด็นชัดเจน
เอาละครับตอบไปแล้วหนึ่งคนฮะเป็นประชาชนระดับอดีตนกหวีดเท่าคำเสียด้วย
มีตำแหน่งแห่งหนด้วย
อย่างนี้ มีตำแหน่งแห่งหนจากมุมนักธุรกิจนะ
ใช่ค่ะประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทย
นะโอ้เจนี่ใจถึงพึ่งได้จริงๆ
หลายคนบอกโอ้โหตอบตรงประเด็นมากหลายคนบอกตอบตรงใจมาก
เมื่อคืนในรายการเผชิญหน้า Spring News นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสได้สนทนาทั้งคุณสุริยะสายกันตศิลา
อืม
แกนนำพันธมิตรประชาชน
ค่ะ
และกับอาจารย์สุขุมนวลสกุล
ค่ะ
อดีตที่ปรึกษาป๋าเปรมนั้นน่ะ
อืม
สองคนต่างมุมมอง
อืม
คุณสุริยะสายวิเคราะห์ว่าสี่คำถามของลุงตู่ มุ่งที่จะส่งสัญญาณไปที่ พรรคการเมือง
ค่ะ
นักการเมือง
อืม
นักเลือกตั้งอาชีพ
อืม
ขณะที่อาจารย์สุขุม นวลสกุล วิเคราะห์ว่าสี่คำถามของลุงตู่มุ่งสื่อสารมุ่งพูดคุยมุ่งส่งสัญญาณไปที่ประชาชน
โอ้ มันต่างกันเลยนะ
ใช่
ต่างมุมกันเลยอะ
แนวการวิเคราะห์จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ต่างมุมกันเลยอย่างชัดเจนนะคะ
นะนะ
อืม
เอาละครับเราจะเบรกกันก่อน
ค่ะ ช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนนะคะ